เอ๊ะ นี่คือสุยกวงเย่าใช่ไหม
อ๋อ รูปนี้ถ่ายตอนเขามาบ้านเราตอนราวๆ10 ขวบ
อ๋อเขารู้จักคุณตั้งแต่10 ขวบแล้วนี่
ไม่ใช่ เหมือนจะเป็น9 ขวบนะ
รู้จักเร็วแล้วยังไงคุณเป็นของผมอยู่ดี
แล้วยังจะหึงอีก
ใครหึงกันเล่า
คุณไง
ผม เขา รู้จักคุณเป็น10 ปีผมรู้จักแค่ไม่กี่เดือน คนที่ต้องหึงควรเป็นเขา แต่ว่า เรายังไม่เคยถ่ายรูปด้วยกันเลยนี่
ก็พอเราแต่งกันแล้ว รูปแบบนี้อยากถ่ายตอนไหนก็ได้นี่ ตั้งแต่ตอนเรายังเป็นวัยรุ่นจนถึงตอนแก่ แล้วพอเรามีลูกมีหลานแล้ว ก็ถ่ายรูปครอบครัวทุกปีเลย
ดีสิงั้นเรา มาบันทึกทุกวินาทีในชีวิตเอาไว้เลย
อืม
ดีมะ